ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขโอ้ล่มพี่น้อง ติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่6ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก719036ครับเด็กล่างก็ออก90นะพี่น้องเนาะ ครับ3663ก็คือว่ามาดูอยู่เลยแหละพี่น้องเนาะ <laughs> ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากันหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับวันศุกร์ที่6ธันวาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด4กับ5 4กับ5บ่มาจักโตพี่น้อง ครับต่อชุดวิ่นก็7 8 9ก็มา9 4 5 6ก็มา6แต่ว่าก็ไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับได้แค่94 95ออก90นะพี่น้องชุดวิน นะครับ เอาเมื่อนี้ประเตรียมกันพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์พี่น้อง ครับ
เอาเกือบรอดวันนี้นะ เส้นใหญ่น้ำใส พี่นะพี่ โอ้ ฝ่ายเหยียบดี ฝ่ายเหยียบ
ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง
ลูกดีด
บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง
ปู
บนล่างวิ่งลูด 6 กับ 7พี่น้อง ชุดเต็มนะพี่น้องเด้อชุดเต็มชุดวินเพิ่นนะครับ
มันก็มี
5 กับ 7โอ้5 6 7ครับ5 6 7 0 1 2นะครับครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งจับคู่พี่น้อง6 6 0 6 1
เป็นหยังอ่ะ ไม่ต้องกับป่า
6 2นะครับ7 7 0 7 1 7 2นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อ ครับเน้น4หางพี่น้อง
ไข่มุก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 สิเป็นตัวสีส้มคือกันกับมันคือ
ครับส่วนตัวกันนะพี่น้องเด้อ กัน 51 52นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่9ธันวาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด6กับ7ครับชุดเต็มเพิ่นก็5 6 7 0 1 2นะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่60 61 62 70 71 72กัน51 52เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง เด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม